ครับผมปกติตาชั้นเดียวเนี่ยเรามี 2 เทคนิคเนาะก็คือเทคนิคที่ 1 คือลงแผลสั้น เทคนิคที่ 2 คือลงแผลยาว ก็คือโดยปกติถ้าเกิดเราจะลงแผลสั้นเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบมีปัญหาไม่เยอะเด็กๆ ที่แบบหนังตาไม่ได้หย่อนมากนะครับเนาะชั้นตาคือเป็นแบบสไตล์ Asian เนาะชั้นตามันจะมีชั้นตาธรรมชาติที่มันค่อนข้างที่จะชิดกับตัวขนตาเนาะมันจะสั้น ดังนั้นเราต้องทำดึงชั้นตาให้มันขึ้นไปอีก ดังนั้นก็จะมีการลงแผลให้มันสูงขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็มีการเย็บ แต่ว่าพวกนั้นไม่จำเป็นต้องตัดหนังตา ยกเว้นว่าในกรณีของอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบลงแผลยาว อันนี้ในกรณีของถ้าเกิดว่าคนที่อายุเยอะเนาะ หนังตามันตก คิ้วมันตก แล้วหนังมันลงมากอง ดังนั้นมันก็มาเป็นเหมือนเคยเห็นหลบในนะ ชั้นตาหลบในก็คือ หนังตามันตกแล้วหนังตาด้านบนเนี่ยมันลงมาปิดชั้นตา อันนี้เราต้องมีการตัดหนังตาบ้างบางส่วน แล้วก็บางคนก็อาจจะต้องมีการยกคิ้วร่วมด้วย ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะช่วยให้แบบว่าตาดูสดใส ในกรณีบางคนนะครับเนาะเราอาจจะมีการเพิ่มด้วย เช่นกล้ามเนื้อตาบางคนอาจจะอ่อนแรง ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะมีการตัดแต่งกล้ามเนื้อด้วย เพื่อทำให้ตาดูสดใสมากขึ้น อันนี้ก็เป็น option รายละเอียดเพิ่มเติม